นี่วันนี้มากินอีกแล้วครับ ตอนนี้ เราเดินไปห้องอาหารโกจิ นี่ครับโรงแรม มาริออต มาเคียวนะครับ นี่ โกจิโกจิมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่ามีอะไรกิน โอเคแค่นี้แหละ Masterhup สวัสดีครับมาแล้ว เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยว เอ๋มันนั่งอยู่ไหนไม่รู้ โต๊ะ33โอ้ ของก็โอเคนะนี่ดู โอเค เออยาวดีนี่ครับ นั่งเลย โอเคครับ
ได้แล้วครับผม
สี่ตัวมีอส่วนด้วยนะครับนี่ดูโอ้ เอาเลยตักเลย เออ นี่ครับนี่เป็นอาหารอินเดียป่ะผมไม่รู้น่าจะใช่ ลองดู โอ้อาหารอินเดียครับ อาหารอินเดีย แล้วก็ กินแบบนี้นะครับ มีแกงอะไรก็ไม่รู้ อร่อยเป็นคอร์ส เออเอาดิ นี่ลองนี้ดู เออนี่ดูน่ากินมากเลย ไก่กับเนื้ออะไร ลองดูก่อน โอ้
I'm Mark.
โหมันเป็นเนื้อไก่เลยอย่างเนี่ย ดูเก๋ากี้เขาดิ โอ้ น่ากิน
Two more piece. Thanksgiving, man.
เอ็กขออันนี้หน่อยครับ
ได้ครับ
โอ้โหดู
ครับ
โอ้โห อันนี้มันหมูใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ไก่ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห ผมขอไก่ด้วย
ได้ครับผมเดี๋ยวไก่
นี่หอยเชลล์นะครับนี่ดู หอยเชลล์ หอยเชลล์หอยเชลล์ โอ้ โหนี่เป็นพาสต้า พิซซ่า โอ้ โอ้ ขอสามชิ้นครับ หอยเชลล์ โอ้โห นี่ครับโอ้โหนี่ รวมพิซซ่าเลยนะ นี่สามชิ้นครับ ของสามชิ้น นี่ สามชิ้นนะ นี่ อ๋อสองชิ้นอ่ะที่ละสองชิ้น โอเค โอเค ขอบคุณครับ โอ้มันคลุกอยู่นะครับเป็นเกี๊ยวพิซซ่า เดี๋ยวเราจะทำให้เรา นี่เกี๊ยวคลุกนะครับ นี่ ต้องทำ ใส่เห็ดก็ว่า นี่เราได้นี่มาแล้วนะ เนื้อคลุกใส่พาสต้าด้วยครับ นี่โอ้โห พวกเราเนี่ย อ๋อ อ๋อกำลังใส่ครับ โอเค หนึ่งชิ้นนะหนึ่งคำ เออเจ๋งดีมัน
ข้างในก็เป็นไส้เห็ดนะครับผม
ไส้เห็ดนะโอเค
ข้างในก็เห็ดเหมือนกันโซนเห็ดนะครับวันนี้
ครับ
Thanksgiving ครับผม
โอเคโหสวยงาม
รอใช้ตู้สักครู่ครับ
นี่ครับ ทำไมจะกดไม่เป็นเนี่ย โอ้มาเลย เฮ้ย เดี๋ยวผม เฮ้ย โอ้โห ดูทำแบบมาแล้วดูเหมือนง่ายไม่ง่ายเลยดูเข้าเลยนะดูใส่นี่ ใส่นี่นะใช่ไหม เอาผม เขาก็ใส่เรานี่ นี่มาแล้วครับ ผมเข้าแล้วเลย เจ๊เขาทำให้ ทำยัง เข้าเลยนะ โอ้ โห นี่ก็เลยมากเลย ใส่เครื่อง มาตรงนี้ มาแล้ว อ๋อ โอ้โห นี่เป็นอะไรพี่เขาเฝ้าเหรอนี่เขาเฝ้า นี่โอ้โห เดี๋ยวไหนต้องพาลูกมากินนะลูกชายไม่รู้จะมากินเปล่า
เลี้ยงวันเกิดพี่เยาบอกสิ
เออใช่
อ๋อเลี้ยงวันเกิดพี่เยา
ไล่เดี๋ยวตัดเสีย นี่ครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ อันนี้ก่อนดีกว่าหอยเชลล์ หอยเชลล์หอยเชลล์ ไง โหอร่อยว่ะ
ไม่ปกติก็ลงอยู่แล้วไม่มีใครสงสัยหรอกทานไปเถอะเพราะว่าลงอยู่ประจำอยู่แล้วเห็น
อืม อืม เออ เออ
ลงทุกวัน
อันนี้ก็ลง
เลยเขาไม่รู้หรอกว่าทาน
เดี๋ยวนะวันนี้วันเกิดพี่ยาวเป็นไงหน้าดีอะ
หน้าสวยหน้าสวยเลยอุ้ยมีโหเฮง
วันนี้วันเกิดพี่ยาวเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้จิบไวน์โชว์หน่อยจิบไวน์โชว์หน่อย
โหเฮงดี
ไวน์หอมเนี่ยนะ ไม่ขมอ่ะดีวันเกิดพี่ยาวครับอาหารเต็มโต๊ะเลยดู เรากินหอยเชลล์กี่ตัวแล้ว
ไม่ตัวเดียว
โอ้วันเกิดพี่ยาวครับเดี๋ยวถ่าย ลูกชุดโอ้โหดู โอ้เสียดายเสียดาย ดู